สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ KU รู้ทำกิน ใน EP นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องทุเรียนกันค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ทุเรียนได้ออกมาในตลาดจำนวนมากนะคะ แล้วสำหรับท่านที่ไปซื้อนะคะ ก็จะได้ทุเรียนแบบแก่บ้าง อ่อนบ้าง หรือเละบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มมูลค่าเพิ่มของทุเรียนนะคะ โดยการนำทุเรียนที่เละนะคะ ที่เป็นปลาร้าแล้วนะคะ มาเพิ่มมูลค่าให้เป็นขนมหวานนะคะ โดยให้ชื่อว่าเป็นราชาของผลไม้ไทยนะคะ นั่นก็คือทุเรียน แล้วก็เมนูของเรานะคะ เราก็จะทำข้าวเหนียวทุเรียนนั่นเองค่ะสำหรับส่วนผสมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปถามครูเปาะกันค่ะ สวัสดีค่ะครูเปาะ
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ ครูป้อนะคะก็จะมา ทำอาหารหวานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทุเรียนออกเยอะมากนะคะ เมื่อ2วันที่แล้วนะคะ ไปซื้อทุเรียนที่ตลาดมา แต่ปรากฏว่าพอแกะแล้วนะคะ ไม่ได้ดังใจเลยค่ะ เละเลยค่ะ ก็เลยนึกได้นะคะว่าเมนูที่เรานิยมแล้วก็ชอบทานกันเป็นบางท่านนะคะ ที่ชอบทุเรียน ดังนั้นวันนี้นะคะหนีไม่พ้นเลยค่ะข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิอะค่ะการเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่าส่วนผสมเรามีอะไรบ้าง ค่ะมาดูส่วนผสมของน้ำกะทิทุเรียนกันก่อนนะคะมีน้ำกะทิสดนะคะ2ถ้วยค่ะวันนี้เราทำทั้งหมด2สูตรนะคะก็ใช้4ถ้วยตวงนะคะมีน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บวันนี้เราอยากให้ใช้น้ำตาลปี๊บโตนดหรือน้ำตาลปี๊บที่มันเป็นน้ำตาลปี๊บแท้นะคะอยู่ที่200กรัมค่ะแล้วก็มีเนื้อทุเรียนสุกเละนะคะก็อยู่ที่800กรัมค่ะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะก็ประมาณ2ช้อนชาค่ะส่วนผสมแล้วที่เห็นใบเตยนี่นะคะก็จะเป็นเอาไปใส่เพื่อให้มีความหอมเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะส่วนผสมของข้าวเหนียวที่เราจะทำมูลข้าวเหนียวเพื่อไปทานร่วมกับน้ำกะทิทุเรียนเนี่ยนะคะก็จะมีข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ500กรัมค่ะข้าวเหนียวเคี่ยวงูเนี่ยนิยมใช้กันนะคะถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่าเราจะใช้การแช่ค้างคืนไว้ประมาณ1คืนนะคะหรือถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่เราแช่ประมาณ2ชั่วโมงก็ได้นะคะเราต้องการให้เขาใสเราก็เอาแกว่งแสนส้มนะคะสารส้มไปแกว่งพอได้ครบกำหนดเราก็เอามาล้างนะคะส่งให้สะเด็ดน้ำก็จะได้แบบที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นข้าวเหนียวที่พร้อมมูลนะคะกะทินะคะต้องเป็นกะทิสดใช้อยู่ที่350มิลลิลิตรค่ะน้ำตาลทราย200กรัมค่ะเกลือป่น2ช้อนชานะคะเดี๋ยวเรามาดูการทำกันนะคะว่าการทำข้าวเหนียวมูลเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะก่อนที่จะไปทำกะทิค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการนึ่งข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวที่อธิบายสักครู่นะคะถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่าเราก็แช่ประมาณ1คืน แช่แล้วก็แกว่งสารส้มสักนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นถ้าครบ1คืนแล้วนะคะเรามาล้างทำความสะอาด ทำความสะอาดเสร็จก็ส่งออกมาให้มันเป็นลักษณะนี้นะคะพร้อมที่จะไปนึ่งค่ะการนึ่งเราก็นึ่งในลังถึงหรือหม้อนึ่งที่ รองผ้าขาวบางก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็เทใส่ลงไป เราแหวกตรงกลางนิดนึงค่ะเพื่อให้ ไอน้ำนะคะขึ้นมาเพื่อให้ข้าวเหนียวก็สุกค่ะ ก็เอาใบผ้าขาวบางที่เราเหลืออยู่เนี่ยค่ะปิดไว้ ค่ะแล้วก็ปิดฝาหม้อนึ่ง นึ่งในน้ำเดือดนะคะอย่างนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ20นาทีค่ะ ค่ะตอนนี้ผ่านไปประมาณ15นาทีนะคะตอนแรกบอกว่า20นาทีตอนนี้เราชิมแล้วในช่วง15นาทีเนี่ยข้าวเหนียวเราใช้ได้แล้วนะคะก็เป็นอันใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ ร้อนนิดนึงดูนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะแล้วเราก็หยิบชิมดูนะคะว่าถ้าเขาไม่มีไตในข้าวเหนียวแล้วนี่ถือว่าใช้ได้นะคะก็ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราพอข้าวเหนียวสุกนะคะเราจะทำการเอาข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยนะคะมาใส่พักไว้ในภาชนะก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะผสมกะทิแล้วก็ราดลงไปนะคะเดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนกันค่ะ ค่ะก็ยกขึ้นมาทั้งผ้าขาวบางเลยนะคะเอามาใส่ภาชนะไว้ ต้องทำตอนร้อนๆนะคะแบบนี้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ปิดไว้ก่อนนะคะเพื่อให้ความร้อนเขาอยู่ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเรามาผสมหัวกะทิกันนะคะว่าเราจะต้องใช้ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เนี่ยทำอย่างไรเนาะ ค่ะเราก็เอากะทิที่เราเตรียมไว้นะคะเทใส่ ค่ะแล้วก็ใช้น้ำตาลทราย ใส่ไปง่ายๆอะค่ะ เราไม่ต้องไปตั้งไฟนะคะสูตรนี้ แล้วก็ใส่เกลือ ค่ะ คนจนน้ำตาลละลายค่ะ คนไปเรื่อยๆ ถ้าใครจะทำข้าวเหนียวมูนดอกอัญชันหรือใบเตยนะคะแนะนำให้ทำน้ำใบเตยมาใส่กับกะทิเพื่อ เป็นส่วนผสมก็จะมีสีม่วงหรือสีเขียวเนาะแล้วก็เราก็ไปมูนกับข้าวเหนียวสีนั้นก็จะเกิดขึ้นนะคะแต่วันนี้เราจะทำข้าวเหนียว น้ำกะทิทุเรียนเนี่ยเราก็เป็นข้าวเหนียวสีขาวก็ได้นะคะ คนอย่างเงี้ยค่ะคนจนน้ำตาลละลาย ค่ะพอคนเสร็จเรารีบใส่ไปในข้าวเหนียวแล้วก็มูนข้าวเหนียวค่ะขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าการมูนข้าวเหนียวนะคะ ต้องทำตอนร้อนๆ ค่ะตอนนี้น้ำตาลทรายยังไม่ละลายเนาะยังได้ยินก๊อบแก๊บแก๊บแก๊บอยู่ ค่ะเดี๋ยวน้ำตาลทรายละลายหมดเนี่ยใช้ได้เลย ความหวานนี้เราไม่ต้องชิมแล้วนะคะจริงๆนะคะจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าข้าวเหนียวมูนที่เราไม่ได้ทำมาทานกับทุเรียนนะคะเราจะใช้น้ำตาลเท่ากับน้ำกะทิเลยค่ะเพราะว่าเขาต้องการความหวานแต่วันนี้อย่าลืมนะคะว่าเราทำข้าวเหนียวทุเรียนทุเรียนมีความหวานอยู่แล้วดังนั้นเราลดน้ำตาลลงไปครึ่งหนึ่งนะคะใครได้สูตรไหนมาก็แล้วแต่ถ้าเราทำเพื่อทานกับข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิทุเรียนอยากให้ลดครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อไปบวกกับความหวานกับทุเรียนจะพอดีเลยค่ะ ค่ะตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะรีบใส่ลงไปค่ะ ใส่ไปให้ท่วมเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้คน คนให้น้ำกะทิเขาเข้ากับข้าวเหนียวเรา จนทั่ว เห็นไหมคะว่าเขาจะมีการแฉะเดี๋ยวเราจะใช้ปิด นะคะแล้วเขาจะระอุข้าวเหนียวจะระอุเป็นข้าวเหนียวมูนได้เลย ค่ะตอนนี้พอแล้วค่ะ ปิดฝานะคะ พักไว้จนข้าวเหนียวเขาพองแล้วก็อืดขึ้นมา กับตัวกันเหนียวแต่ถ้าบางคนต้องการใส่สีก็อย่างที่บอกค่ะใส่ตอนช่วงขั้นตอนของน้ำกะทินะคะ ความเงาของข้าวเหนียวก็เกิดจากสารส้มตอนที่เราแกว่งตอนเราล้างนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ข้าวเหนียวมูนเสร็จแล้วเรามาทำน้ำกะทิทุเรียนกันค่ะก็เริ่มที่เอาน้ำกะทิหัวกะทินะคะแนะนำให้ใช้หัวกะทิเทใส่ไปใน หม้อหรือกระทะก็ได้ค่ะที่เราจะต้องต้มนะคะค่ะแล้วก็เติมด้วยน้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลโตนดค่ะวันนี้จะใช้น้ำตาลสด หอม ค่ะแล้วก็เกลือนะคะ2ช้อนชา แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะใบเตยเพื่อให้เขาหอมสำหรับทุเรียนไว้สุดท้ายเลยนะคะตอนนี้พอเราทำอย่างนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดเล็กน้อยนะคะขั้นตอนที่เราทำตรงนี้นะคะเทคนิคง่ายๆก็คือเราใส่น้ำตาลไปพร้อมกับกะทิเลยค่ะเพราะถ้าเราใส่กะทิลงไปแล้วเคี่ยวกะทิให้สุกเนี่ยมันจะแตกมันแต่ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปเลยอ่ะเขาจะไม่แตกมันง่ายๆนะคะก็ทำพร้อมกันไปเลยค่ะจนน้ำตาลละลายแล้วก็เดือดก็ใช้ได้นะคะ ขณะนี้นะคะ ความร้อนเราเกิดขึ้นแล้วนะคะมีไอความร้อนละแล้วก็เริ่มเดือดปุดๆนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อทุเรียนลงไปเลยค่ะ นะคะน้ำเราจะไม่แตกมันเห็นไหมคะเราใส่เนื้อทุเรียนไปคนเบาๆค่ะ เดี๋ยวพอเดือดร้อนคือเราอยากให้เขาร้อนแล้วไม่แตกมันนะคะเพื่อจะให้ปลอดภัยในความ สะอาดเนาะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีจุลินทรีย์หรืออะไรปนเปื้อนลงไปนะคะพอเดือดใช้ได้นะคะก็จะเสร็จโอเคค่ะตอนนี้เสร็จแล้วค่ะร้อนแล้วค่ะ ค่ะพอเราปิดไฟนะคะยกลงในนี้ก็เทออกจากภาชนะเลยค่ะเทเตรียมพร้อมเนาะ ค่ะจะได้น้ำกะทิทุเรียนที่หอม แล้วก็หวานมัน ที่บอกตั้งต้นนะคะว่าเราแนะนำว่าให้ใช้หัวกะทิเท่านั้นเราจะได้ความมันนะคะพอเสร็จแล้วตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะใบเตยเราก็เก็บออกก่อนเพิ่มความหอมให้เขาเฉยๆนะคะบ้านไหนไม่มีใบเตยไม่ต้องใส่นะคะไม่ต้องตกใจหรือว่าต้องไปหานะคะไม่จำเป็นเนี่ยค่ะเสร็จแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะท่านผู้ชมข้าวเหนียวมูนเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวมาเปิดดูกันน้ำกะทิทุเรียนเราก็เสร็จแล้วนะคะพร้อมที่เราจะตักเสิร์ฟแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะข้าวเหนียวที่เรามูนเมื่อสักครู่นะคะว่าเห็นไหมคะที่เราเทไปแล้วน้ำแฉะเนี่ยตอนนี้แห้งแล้วนะคะแห้งแล้วพร้อมที่จะทานได้แล้วเราก็ <coughs> ตักเสิร์ฟเนี่ยนะคะก็ตักข้าวเหนียวใส่ภาชนะที่เราจะเสิร์ฟนะคะสักนิดนึง ประมาณนี้นะคะทานคนเดียว ค่ะแล้วก็ตักน้ำกะทิใส่แล้วก็เน้นเนื้อนะ ราดลงไป แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ เสิร์ฟเนื้อทุเรียนสดๆลงไปอีกสักชิ้นหนึ่งให้สวย ให้สวยแล้วก็ให้อร่อยขึ้นนะคะประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้ว
ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะการทำข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทินะคะเป็นยังไงกันบ้างคะยากไหมสำหรับการทำข้าวเหนียวมูนนะคะที่ครูเปาะสอนไปนะคะแล้วก็น้ำกะทินะคะที่มีทุเรียนอยู่ด้านในนะคะสำหรับใน EP ถัดไปนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะก็ติดตามด้วยนะคะเราก็จะมีวิธีการเลือกทุเรียนให้มารับประทานอย่างไรให้แบบถูกใจคนซื้อนะคะแล้วก็สำหรับ EP ถัดไปอีกสัปดาห์หนึ่งนะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีทางด้านการปอกทุเรียนนะคะทุกท่านนะคะสามารถติดตามรายการ KU รู้ทำกินของเราได้นะคะทุกวันอังคารเวลาบ่าย 3:30 นนะคะหรือติดตามทาง Facebook Fanpage นะคะตลาดนัดอาชีพอิ่มเกษตรนะคะแล้วก็ YouTube Channel นะคะศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาตินะคะสำหรับ EP นี้นะคะจิ๊บแล้วก็พี่เปาะนะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ